ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในการใดแล ปฏิจจสมุปบาทนี้ และปฏิจจสมุปปนธรรมเหล่านี้ เป็นสิ่งที่อริยสาวกเห็นชัดแล้วด้วยดี ด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริง ยถาภูตสัมมัปปัญญา แล้ว ข้อนั้นเป็นฐานะที่จักมีไม่ได้ว่า ในการนั้นอริยสาวกนั้น จักแล่นไปสู่ทิฏฐิอันปรารภที่สุดในเบื้องต้น ปุพพันตทิฏฐิว่า ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เราได้มีแล้วหรือหนอ เราไม่ได้มีแล้วหรือหนอ เราได้เป็นอะไรแล้วหนอ เราได้เป็นอย่างไรแล้วหนอ เราเป็นอะไรแล้วจึงได้เป็นอะไรอีกแล้วหนอ ดังนี้ก็ดี หรือว่า อริยสาวกนั้น จักแล่นไปสู่ทิฏฐิ อันปรารภที่สุดในเบื้องปลาย อปรันตทิฏฐิว่า ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เราจักมีหรือไม่หนอ เราจักไม่มีหรือหนอ เราจักเป็นอะไรหนอ เราจักเป็นอย่างไรหนอ เราเป็นอะไร แล้วจักเป็นอะไรต่อไปหนอ ดังนี้ก็ดี หรือว่า อริยสาวกนั้น จักเป็นผู้มีความสงสัยเกี่ยวกับตน ปรารภการอันเป็นปัจจุบันในการนี้ว่า เรามีอยู่หรือหนอ เราไม่มีอยู่หรือหนอ เราเป็นอะไรหนอ เราเป็นอย่างไรหนอ สัตว์นี้มาจากที่ไหน แล้วจักเป็นผู้ไปสู่ที่ไหนอีกหนอ ดังนี้ก็ดี ข้อนี้ เป็นฐานะที่จักมีไม่ได้ เพราะเหตุอะไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ เป็นฐานะที่จักมีไม่ได้ เพราะเหตุว่า ปฏิจจสมุปบาทนี้ และปฏิจจสมุปปนธรรมเหล่านี้ เป็นสิ่งที่อริยสาวกนั้น เห็นชัดแล้วด้วยดี ด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงนั่นเอง ดังนี้ ดูก่อนอุทายิ ถ้าผู้ใดพึงระลึกถึงขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในภพก่อน ได้มีอย่างต่างๆ เป็นอเนก คือระลึกได้ชาติหนึ่งบ้าง สองชาติ สามชาติ สี่ชาติ ห้าชาติ สิบชาติ ยี่สิบชาติ สามสิบชาติ สี่สิบชาติ ห้าสิบชาติ ร้อยชาติ พันชาติ แสนชาติบ้าง ตลอดหลายสังวัตกัป หลายวิวัตกัป หลายสังวัตกัปและวิวัตกัปบ้าง ว่า เมื่อข้าพเจ้าอยู่ในภพโน้น มีชื่ออย่างนั้น มีโคตร มีวรรณะ มีอาหารอย่างนั้นอย่างนั้น เสวยสุขและทุกข์เช่นนั้นเช่นนั้น มีอายุสุดลงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้ว ได้เกิดในภพโน้น มีชื่อ มีโคตร วรรณะ อาหารอย่างนั้นอย่างนั้น ได้เสวยสุขและทุกข์เช่นนั้นเช่นนั้น มีอายุสุดลงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นภพนั้นแล้ว มาเกิดในภพนี้ เขาพึงระลึกถึงขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในภพก่อน ได้หลายประการ พร้อมทั้งอาการและลักษณะด้วยประการฉะนี้ ดังนี้ไซ ผู้นั้นแหละ ควรถามปัญหาปรารภขันธ์ส่วนอดีตกับเรา หรือว่าเราควรถามถามปัญหาปรารภขันธ์ส่วนอดีตกับผู้นั้น ผู้นั้นจะพึงยังจิตของเราให้ยินดีได้ด้วยการพยากรณ์ปัญหาปรารภขันธ์ส่วนอดีต หรือว่าเราพึงยังจิตของผู้นั้นให้ยินดีได้ด้วยการพยากรณ์ปัญหาปรารภขันธ์ส่วนอดีต ดูก่อนอุทายิ ถ้าผู้ใดพึงมีจักษุอันเป็นทิพย์ บริสุทธิ์กว่าจักษุของสามัญมนุษย์ พึงแลเห็นสัตว์ทั้งหลายจุติอยู่ บังเกิดอยู่ เลวทราม ประณีต มีวรรณะดี มีวรรณะเลว มีทุกข์ มีสุข รู้แจ้งชัดหมู่สัตว์ผู้เข้าถึงตามกรรมว่า ผู้เจริญทั้งหลาย สัตว์เหล่านี้หนอ ประกอบกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ผู้ติเตียนซึ่งพระอริยเจ้าทั้งหลาย เป็นมิจฉาทิฏฐิ ประกอบการงานด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่กายแตกตายไป ล้วนพากันเข้าสู่อบายทุกติวินิบาตนรก ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ส่วนสัตว์เหล่านี้หนอ ประกอบกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยเจ้า เป็นสัมมาทิฏฐิ ประกอบการงานด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่กายแตกตายไป ล้วนพากันเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ เขาพึงมีจักษุทิพย์บริสุทธิ์ล่วงจักษุสามัญมนุษย์ แลเห็นเหล่าสัตว์ผู้จุติอยู่ บังเกิดอยู่ เลวทราม ประณีต มีวรรณะดี มีวรรณะทราม มีทุกข์ มีสุข รู้แจ้งชัดหมู่สัตว์ผู้เข้าถึงตามกรรมได้ ดังนี้ไซ ผู้นั้นแหละ ควรถามปัญหาปรารภขันธ์ส่วนอนาคตกับเรา หรือว่าเราควรถามปัญหาปรารภขันธ์ส่วนอนาคตกับผู้นั้น ผู้นั้นพึงยังจิตของเราให้ยินดีได้ ด้วยการพยากรณ์ปัญหาปรารภขันธ์ส่วนอนาคต หรือว่าเราพึงยังจิตของผู้นั้นให้ยินดีได้ ด้วยการพยากรณ์ปัญหาปรารภขันธ์ส่วนอนาคต ดูก่อนอุทายิ เออ ก็เรื่องขันธ์ในอดีตยกไว้ก่อน เรื่องขันธ์ในอนาคตก็ยกไว้ก่อน เราจักแสดงธรรมแก่ท่านอย่างนี้ว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปไม่เหลือแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ดังนี้